ได้มีโอกาสสัมภาษณ์คนที่ศึกษาการเมืองแล้วก็วัฒนธรรมของตะวันออกกลางเยอะพอสมควรซาอุดีอาระเบียเขาถือเอาศาสนาเป็นเรื่องที่อยู่เหนือการเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่หลายคนคิดแล้วก็ห่วงกังวลว่าความไม่คลี่คลายหรือการคืนความเป็นธรรมของการเสียชีวิตของอัลลูไวลี่เนี่ย มันสร้างความไม่พอใจให้กับทางการซาอุมันจะกระทบต่อกรณีที่เขาไม่ให้พาสปอร์ตหรือวีซ่าที่จะไปแสวงบุญหรือนักศึกษาหรือไม่ ตัวชี้วัดของเขาเขาบอกการ ศาสนาอยู่เหนือการเมืองเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ไม่กระทบแน่นอนแต่การเรียกตัวอุปทูตกลับไปเป็นการประท้วงรัฐบาลไทยในเหตุการณ์นี้ขณะที่รอรัฐบาลไทยว่าคุณจะเอาแบบไหนตอนนี้เหลือแค่รักษาการอุปทูตเท่านั้นนะคะเอกอัครราชทูตไม่มีอุปทูตก็โดนเรียกกลับเหลือแค่รักษาการอุปทูตเพื่อรอดูท่าทีของทางการไทยขณะที่รอดูท่าทีของทางการไทยซาอุดิอาระเบียก็จะนำกรณีการเสียชีวิตของนักธุรกิจชาวซาอุหรือนายอัลลูไวลี่เนี่ยไปสู่เวทีระดับนานาชาติ น่าติดตามค่ะเรื่องนี้ก็
บ้านเราอาจจะเงียบนะคะข่าวสารในเรื่องของซาอุดิอาระเบียกับการตายของอารูไวรีเนี่ยเงียบไปละ
ค่ะ
แต่ประเทศเขาไม่เงียบแล้วก็ไม่จบอย่างแน่นอนนี่นะคะก็เป็นปัญหาระดับชาตินะคะเมืองไทยจะไปติดในเรื่องแบบนี้นี่ก็เป็นที่น่าเสียดายเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
กระบวนการยุติธรรมก็ สานต่อละกัน
ค่ะมาที่อีกหนึ่งคดีสะเทือนขวัญนะคะอันนี้ไกลไปถึงต่างประเทศสื่อต่างประเทศโดยเฉพาะอังกฤษเนี่ยเขาตีข่าวประเด็นนี้แทบจะทุกวันเช่นเดียวกับประเทศไทยนะคะกับกรณีหนุ่มสาวชาวอังกฤษที่ได้ถูกฆาตกรรมโหดนะคะเรื่องของปมเงื่อนไขหรือว่าปมเงื่อนงำของคดีนี้เนี่ยมันได้ออกมาผุดขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เด่นชัดเนี่ยจากการให้สัมภาษณ์นะคะของสื่อต่างประเทศโดยนายชอนนะคะที่มีการโพสต์ Facebook
ค่ะ
คือคนนี้เนี่ยเขาทำงานอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยนานแล้วล่ะเป็นปีปีกว่าได้นะคะประมาณ 16-18 เดือนแล้วก็เป็นผู้ที่เหมือนมีรู้จักกันกับทางนายเดวิดจะว่าเป็นเพื่อนกันก็ว่าได้เนี่ยนะคะแล้วก็เหมือนเห็นเหตุการณ์ไม่เชิงเห็นเหตุการณ์เห็นเหตุการณ์ว่ามีการทะเลาะกันแล้วนายเดวิดไปช่วยนางสาวฮันนาแล้วก็เลยคิดว่าเอ๊ะอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการไปช่วยหรือเปล่าแล้วก็เลยถูกฆาตกรรมแล้วตอนหลังเนี่ยเขาก็ถูกขู่จากคนคนหนึ่งนะคะที่อ้างว่าเป็นเหมือนผู้มีอิทธิพลเนี่ยนะคะจะมีการแขวนคอเขาอะไรต่างๆนานาสุดท้ายเขาก็เลยหนีกลับไปต่างประเทศแล้วก็มีการโพสต์ Facebook แล้วก็เป็นข่าวตามมา
ค่ะ
จนกระทั่งนำมาสู่การไขในเงื่อนคดีนี้ได้เนี่ยนะคะน่าสนใจโดยล่าสุดค่ะเบาะแสจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ชื่อว่านายชอนแม็กแอนนาเนี่ยนะคะ ที่อ้างว่าเห็นเหตุการณ์ที่นางสาวฮันนาเนี่ยถูกชายไทยพยายามลวนลามในสถานบันเทิงแห่งหนึ่งแล้วนายเดวิดเนี่ยก็เข้าไปช่วยเหลือพาออกมาจากที่เกิดเหตุโดยนายชอนค่ะได้ถ่ายรูปบุคคลต้องสงสัย2คนแล้วก็นำไปโพสต์ Facebook คือเขาจะโพสต์เป็นระยะเลยนะคะเหมือนกับว่าตอนนี้ช่วยด้วยฉันกำลังถูกไล่ล่าอะไรประมาณนี้เนี่ยนะคะ โดยตำรวจค่ะก็ไปเปรียบเทียบกับผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งในภาพที่บันทึกได้จากกล้องวงจรปิดที่เราก็เห็นภาพกันมานานนะคะภาพกล้องวงจรปิดที่บอกว่าเป็นชายชาวเอเชียต้องสงสัยเพราะว่าไม่ใส่เสื้อไม่สวมรองเท้าแล้วก็เดินวิ่งไปวิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงหาตัวชายชาวเอเชียคนนี้ที่ว่าไม่ได้จนกระทั่งพอมีข่าวออกมาจากนายชอนเผยแพร่ผ่านทางสื่ออังกฤษมายังประเทศไทย
ค่ะ มีบุหรี่
เขาก็ไปเจอว่าเอ้ยมันต้องตรงกันเลยนะคะภาพที่นายชอนโพสต์ใน Facebook เนี่ย
ก็คือคนขวามือนะคะหน้าจอคนขวามือแต่ว่าคนซ้ายมือเป็นพี่ชายของเขา
คือมีส่วนสูงแล้วก็รูปร่างเนี่ยใกล้เคียงกันก็คือเป็นชายไทยรูปร่างผอมสูงสวมแว่นสายตาแล้วก็ใส่ต่างหูข้างซ้ายนะคะทางพลตำรวจโทปัญญามาเม่นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8บอกว่าหลักฐานเนี่ยนะคะมีความชัดเจนมากขึ้นแล้วก็ใกล้เคียงความจริงเพียงแต่ว่าหาตัวคนก่อเหตุเท่านั้นแหละคือแนวทางที่ตั้งเอาไว้ไม่ผิดเลยนะคะที่บอกว่า นางสาวฮันนาถูกฆาตกรรมอย่างงู้นอย่างนี้ที่มีการทำแผนกันไปเนี่ยแนวทางเขาตั้งไว้ไม่ผิดเพียงแต่หาตัวผู้ทำเนี่ยไม่ได้ โดยบอกว่าไม่นานนี้แหละค่ะจะหาตัวผู้ต้องหาได้แน่ที่ผ่านมาเนี่ยใช้กำลังในการออกควานหาตัวผู้ต้องสงสัยเนี่ยมากเกินจำเป็นแล้วก็ทำงานกันแบบไม่เข้าเป้ามั่นใจว่าภายใน 1-2 วันนี้ค่ะจะหาตัวผู้กระทำความผิดได้ซึ่งในช่วงกลางดึกคืนเดียวกันนะคะก็ได้มีการเชิญทางนายวรพันธ์หรือว่าผู้ใหญ่วอซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านของเกาะเต่านะคะแล้วก็เป็นเจ้าของ AC Bar ก็คือสถานบันเทิงชื่อดังที่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ250 เมตรเนี่ยมาซักถามรายละเอียดว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไง เพราะว่า ก่อนที่จะพบกับจุดจบเนี่ยนะคะผู้ตายเนี่ยได้เข้าไปเที่ยวที่ผับนี้ก็คือ AC Bar เนี่ยนะคะ
ค่ะ
หลังจากออกจากผับไปไม่นานก็ถูกฆาตกรรมโหดโดยตำรวจได้พูดคุยสอบถามรายละเอียดจากผู้ใหญ่วออย่างเคร่งเครียดอยู่นานหลายชั่วโมงก่อนที่จะปล่อยตัวกลับไปทีนี้ประเด็นเส้นผมก่อนหน้านี้ที่เราจำกันได้ว่าพบเส้นผมมีลักษณะสีทองแล้วก็ยังคิดกันอยู่ว่า
ติดที่มือ
เอ๊ะตกลงเนี่ยเป็นผมของชาวต่างชาติหรือว่าเป็นการทำสีผม
อ่า
เขาไปตรวจสอบนะตกลงเป็นการทำไฮไลท์ผมเป็นสีทอง
อื ม
เขาเลยทำให้การคลี่คลายคดีในตอนแรกในตอนนั้นเนี่ยหลงประเด็นไปว่าอาจจะเป็นคนร้ายเป็นชาวต่างชาติ ทีนี้แท้จริงแล้วก็เป็นเส้นผมสีดำของชาวเอเชียนี่แหละขณะเดียวกันค่ะก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากคนในพื้นที่ค่ะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีใครรู้ใครเห็นเลยมันไม่มีใครรู้ใครเห็นเลยเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้ เพียงแต่คนที่รู้เห็นเนี่ยไม่มีใครกล้าออกมาพูดเพราะรู้อยู่แก่ใจว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างผู้มีอิทธิพลกับผู้ตายจึงทำให้คดีล่าช้าแล้วก็ไม่มีความคืบหน้าเท่าที่ควรอันนี้ก็ไปตรงกับการให้สัมภาษณ์ของนายชอนอีกนะที่บอกว่าเป็นแก๊งมาเฟียเป็นผู้มีอิทธิพลอะไรต่างๆนานาทำให้ก่อนหน้านี้เนี่ยชาวบ้านก็ไม่กล้าออกมา
ค่ะ
ให้ข่าวหรือว่าให้รายละเอียดกันนะคะ ทีนี้ แนวทางการสืบสวนค่ะเขาบอกว่าแคบลงแล้วหลังจากมีหลักฐานว่าชายไทยต้องสงสัยจากกล้องวงจรปิดนะคะเชื่อมโยงกับการเสียชีวิตของ2นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษภายหลังการประชุมค่ะพลตำรวจโทปัญญามาเม่นเนี่ยนะคะก็บอกว่าพอจะรู้ตัวผู้ต้องสงสัยที่ร่วมกันก่อเหตุทั้งหมดแล้วเหลือเพียงนำพยานหลักฐานที่มีมาเชื่อมโยงเข้าด้วยกันจากนี้นะคะก็ทราบว่ามีหนึ่งในผู้ต้องสงสัยเนี่ยหลบหนีออกนอกพื้นที่ไปกบดานที่กรุงเทพค่ะก็เลยได้มีการประสานนะคะไปยังตำรวจนครบาลเพื่อติดตามมาสอบสวนและคาดว่าจะได้ตัวภายในวันนี้
อืม
ดิฉันว่านะ วันศุกร์เนี่ย ภายในวันศุกร์เนี่ยจะต้องมีน่าจะมีการแถลงข่าวใหญ่ของ